มาพบกับคำทำนายดวงของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ โดยที่นะคะคลิปของเราเนี่ยจะเป็นคลิปที่ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ก็คือว่าถ้าคุณนะคะเลือกหัวข้อการดูดวงไม่ว่าจะเป็นดูดวง 12 ราศีดูดวงวันทั้ง 7 แล้วก็ดูดวงแบบการเลือกไพ่นะคะ ก็แล้วแต่หัวข้อที่คุณจะเจอในแต่ละคลิป คุณก็ดูนะคะ เช่นคุณเจอนะคะ การเลือกไพ่คุณก็เลือกไพ่ไป แล้วก็ดูหัวข้อนะคะว่าหมายเลขกับหัวเรื่องเนี่ยของคุณเช่น เรื่องราวไขปริศนาความรัก หรือเรื่องราวไขปริศนาทางการเงิน สมมติว่าคุณดูไปแล้วนะคะ หัวข้อที่1ไขปริศนาความรักครั้งที่1คุณดูไปแล้วนะคะ คุณก็เปลี่ยนเป็นดูเป็นไขปริศนาความรักครั้งที่2หรือไม่ก็เป็นไขปริศนาความลับทางการเงินครั้งที่1แล้วคุณก็เปลี่ยนไปดูนะคะครั้งต่อไปไขปริศนาความรักทางการเงินครั้งที่2ก็จะเป็นคลิปเรื่องราวของหัวเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่งคุณเนี่ยก็จะพบกับมิติใหม่ของการพยากรณ์ แน่นอนค่ะว่าการเรียงไพ่ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่น ก็คือว่าเราจะดูด้วยแบบ วิธีการเรียงไพ่ของเทพธิดาพยากรณ์ด้านคำทำนายด้านไพ่Tarotนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวเราจะมีนะคะคำทำนายดีๆมาให้นะคะ แล้วก็มีการแจกของรางวัลค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นนะคะของรางวัลวันนี้ยืนอยู่ริมระเบียงนะจ๊ะอาจจะมีเสียงแทรกมาบ้าง ก็จะเป็นของรางวัลเกี่ยวกับพวกหินมงคลแล้วก็สิ่งดีๆนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้แบบได้เห็นแล้วก็ได้มีสิ่งดีๆ แล้วก็มีอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าใครนะคะ รู้สึกว่าการดูดวงเนี่ยยังไม่จุใจไม่สะใจ ยังไม่หนำใจ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID นะคะ THEPTIDAPAYAKORN นะคะ เทพธิดาพยากรณ์นะคะ มาดูหมอกันได้ในราคา 299 บาท ต่อคำถาม 6 ข้อ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะดูดวงโทรทางไลน์นะคะ หรือจะโทรศัพท์คุยดูดวงกันก็จะอีกราคาหนึ่งก็แอดไลน์ ID มาสอบถามกันได้ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ เราจะมีการนะคะแจกของรางวัลกันแบบจุใจนะคะ ทุกๆเดือนเลยค่ะ แล้วก็คือหมายถึงว่า เราจะมีนะคะแจกของรางวัลนะคะ ขอให้คนกดติดตามคราวนี้เกิน 5,000 คนนะคะ เกิน 5,000 คนเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแจกของรางวัลกันค่ะ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 4,100 กว่าๆละ จะถึง 5,000 แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ใกล้ละก็ เราก็จะมาทำคลิปนะคะสำหรับการแจกของรางวัลนะคะ ถ้ายังไงก็กดติดตามนะคะ ก็จะมีการแจกของรางวัลนะคะ ทุกๆ 5,000 คนจะแจกของรางวัล ก็คือตั้งแต่ 5,000 กดติดตาม 10,000 อะไรอย่างเงี้ยคือถึงตัวเลขที่แบบ 5,000 คนเราก็จะมีการแจกนะคะก็แต่ละซีซั่นแต่อาจจะมีการแจกเยอะกว่านี้ก็ได้ก็กดติดตามแล้วก็จะมีการสุ่มนะคะเลือกคนที่แบบ เราจะดูดวงกันให้แบบ คือแบบได้ดูดวงฟรีกับเทพธิดาพยากรณ์นะคะเดี๋ยวเราจะมีการนะคะสุ่มก็กดติดตามหรือว่ามารายงานตัวได้ว่าติดตามแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะมีนะคะแบบการดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์แบบฟรีๆไปเลยนะคะเดี๋ยวเทพธิดาพยากรณ์โทรหาเองนี่ แล้วก็จับไพ่ดูดวงกันไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของนะคะการดู การเรียนดูดวงก็สามารถที่จะดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ได้โดยการแอดไลน์ ID มาเหมือนกันค่ะเทพธิดาพยากรณ์ตอบเองถามเองตอบเองเลยนะคะก็แอดไลน์ ID ติดต่อกับเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะเทพธิดาพยากรณ์อุมาวดีสิริอักษรจะดูเองแล้วก็ตอบเองค่ะและในส่วนของนะคะคนที่นะคะ ต้องการที่จะติดตามคลิปนะคะก็กดติดตามแล้วเราจะมีคลิปดูดวงนะคะรายเดือน จัดทำให้ทุกเดือนแล้วก็คลิปดูดวงแบบว่า คุณที่แบบไม่เหมือนใครอะค่ะคลิปที่แบบเหมือนกับ เราสามารถที่จะดูดวงได้นะคะเช่นการเลือกไพ่แล้วก็การดูดวงแบบการเกรงไพ่อะค่ะในแต่ละหัวข้อคุณก็ดูได้นะคะเลือกหัวข้อที่ไม่ซ้ำกันถ้าหัวข้อเหมือนกันแต่ว่าคนละหมายเลขคุณก็ดูได้เช่นหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3คุณก็ดูตามหมายเลขนั้นนะคะเช่นไขปริศนาปัญหาชีวิต หมายเลข1คุณดูไปแล้วคุณก็ไปดูไขปริศนาปัญหาชีวิตครั้งที่2ดูแต่ละหมายเลขหรือถ้าสุ่มเจอตัวไหนกดเข้าไปดูเลยค่ะเหมือนการเลือกไพ่คุณก็ได้คลิปนั้นแหละค่ะเป็นคำทำนายเป็นคำชี้แนะบอกทางชีวิตนะคะรับรองค่ะว่าเผอิญไปค้นเจอตำราที่เก็บไว้ยาวนานมากมายก่ายกองมากกว่า20ปีขึ้นไปนะคะ เจอแล้วก็เลยคิดว่าเรามาทำคลิปลงใน YouTube มันจะได้สร้างความแปลกใหม่ในเรื่องราวของการเกรงไพ่ด้วยนะคะก็จะมีในส่วนของการเกรงไพ่การเลือกไพ่ด้วยนะคะอันนี้อยู่ริมระเบียงนะจ๊ะจะมีสิ่งแทรกบ้างนะเราก็จะแบบว่าเปิดตัวตามที่ต่างๆเพราะว่าช่วงนี้นะคะเราก็จะอยู่บ้านเป็นหลักใช่ไหมคะอาจจะออกไปบ้างแต่เดี๋ยวเราจะมีการนะคะ สุ่มแจกรางวัลด้วยแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างมากมายเลยก็กดติดตามนะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆโปรโมชั่นดีๆนะคะกับเทพธิดาพยากรณ์นะคะขอให้ทุกคนนะคะติดตามโปรโมชั่นดีๆนะก็เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลย มาถึงนะคะคลิปดูดวงนะคะ ลิขิตรักอันนี้ก็เป็นการนะคะ ลิขิตในชุดของลิขิตรักก็จะมีทั้งหมดนะคะไพ่6ใบในการที่จะดูว่าลิขิตรักผลของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะดูว่าลิขิตรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นในแนวไหนระหว่างตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักของคุณแล้วก็เรื่องราวความรักจะเป็นการคลี่คลายปมปริศนาปัญหาความรักนะคะลิขิตคลี่คลายนะปัญหารักนะคะคุณก็คิดไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าการลิขิตแล้วก็คลี่คลายก่อนอื่นขอแนะนำหินมงคลนะคะอันนี้ก็เป็นหยกค่ะหยกนี่ก็จะหมายถึงว่าความรักอมตะแล้วก็เป็นรักนิรันดร์แล้วก็เป็นรักที่แบบว่าเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นอะไรที่งดงามหยกหลากสีอันนี้นอกจากจะให้คุณในเรื่องราวของความรักแล้วก็มีสีเหลืองนะคะแล้วก็หยกน้ำผึ้งนี่ในสวยครบในจบเดียวแล้วก็หยกเขียวหยกเขียวก็ให้โชคลาภหยกขาวก็จะให้ความละมุนละม่อมในชีวิตให้โชคลาภให้ความเป็นธรรมชาติให้ความเป็นสุขแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะในการที่จะใช้หินมงคลแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบดีแล้วก็ทำให้ดวงของคุณดีในช่วงนี้ก็สามารถติดต่อเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะก็ LINE ID มาหาเทพธิดาพยากรณ์หรือต้องการดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์แบบส่วนตัวส่วนตัวก็ได้นะคะเราไปดูนะคะในเรื่องราวของลิขิตรักความสัมพันธ์นะคะถ้าคุณดูคลิปนี้อันนี้เป็นคลิปนะคะลิขิตรักความสัมพันธ์ครั้งที่1ถ้าคุณดูไปแล้วคุณก็ไปดูลิขิตรักความสัมพันธ์ครั้งที่2ก็ได้ค่ะอันนี้เป็นลิขิตรักความสัมพันธ์นะคะครั้งที่1ไปดูกันเลย ลิขิตรักความสัมพันธ์ครั้งที่1ไปดูกันนะคะไพ่6ใบค่ะ ไปดูกันค่ะว่าลิขิตรักของคุณเนี่ยจะเป็นแนวไหน นี่ ไพ่6ใบนะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ1 2 3 4 5 6นี่ แล้วขึ้นเป็นอย่างนี้นะคะ1 2 3 4 5 6นี่โอเคไปดูกันเลยค่ะ ไพ่หมายที่1นะคะ ก็หมายถึงว่าช่วงนี้ปัญหาของคุณคืออะไร ปัญหาของคุณช่วงนี้ก็คือคุณต้องการความมั่นคงจากคนที่คุณรักแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการงานแล้วก็การเงินที่เกี่ยวข้องกับความรักโดยเฉพาะเรื่องของการเงินคุณรู้สึกว่าคุณกับคนรักช่วงนี้จะมีปัญหาเบาะแว้งในเรื่องราวของการเงินหรือว่าการพูดคุยเรื่องการเงินยังไม่ลงตัวยังไม่ลงรอยเราจะทำอะไรเงี้ยค่ะคุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวนะคะที่ความสัมพันธ์ในเรื่องราวของการเงินเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตัวเราอยากจะให้การเงินของเรานี่งดงามนะคะแล้วก็จะพยายามที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำอะไรให้มันแบบดีๆพร้อมๆนะคะแล้วก็เราก็อยากจะให้ปัญหาทุกอย่างนี้คลี่คลายดังนั้นตัวคุณนะคะกับคนรักของคุณเนี่ยก็ต้องพยายามนะคะ หาอะไรทำหรือพยายามคิดหาโปรเจกต์ใหม่ๆในการที่จะได้เห็นเงินมาหรือว่าจะทำอะไรให้มันมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะทางด้านการเงินดังนั้นนะคะตัวคุณกับคนรักของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะคะคุณก็จะรู้สึกว่า ทางด้านการเงินของเราเนี่ยเราก็จะแบบว่าต้องการความมั่นคงและต้องการความยั่งยืนต้องการความยืนนานประมาณนั้นเลยค่ะกับปัญหาที่เผชิญในช่วงนี้นะคะทีเนี้ยเราก็จะต้องพยายามไม่กดดันตัวเองมากเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดเรากดดันตัวเองมากเกินไปความสัมพันธ์ในรักในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานะคะดังนั้นนะคะก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ ไพ่หมายเลข2นะคะก็จะเป็นว่า ทำไมเนี่ยมันถึงได้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็ทำไมเนี่ยฉันจึงแบบต้องตกอยู่ในสถานการณ์ของการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ก็หมายความว่าเป็นไพ่นะคะ นี่ คุณนะคะเป็นคนที่ นาย เป็นไพ่9ดาบนะคะมีความหมายว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่แบบ เหมือนกำลังคิดมากคิดเยอะไปหน่อย คิดในเรื่องของความมั่นคงเยอะเกินไปดังนั้นนะคะเมื่อคุณคิดเรื่องนี้มากเกินไปมันก็จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยมันเกิดปัญหาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราไม่โอเคเราไม่อะไรเลยดังนั้นเนี่ยคุณกับคนรักของคุณต้องค่อยๆแก้ไขปัญหานะคะไม่ใช่แบบถาโถมเอาปัญหาเข้ามาใส่มันจะไม่ค่อยโอเคค่ะดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะค่อยๆแก้ไขแล้วก็พยายามคลี่คลายสถานการณ์นะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะให้มันโอเคอะค่ะคุณไม่ควรที่จะทำให้สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยไปอยู่ในภาวะของปัญหาไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่โอเคแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ย ทุกอย่างมันทำไมเป็นอย่างนี้ทุกอย่างทำไมมันตึงเครียดทุกอย่างมันทำไมแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะค่ะดังนั้นนะคะคุณก็ควรที่จะแบบคลี่คลายปัญหาแล้วก็สถานการณ์ต่างๆแล้วปัญหาแล้วก็สถานการณ์ต่างๆของคุณเนี่ยมันก็จะแบบไม่ตึงเครียดไม่รัดตึงแล้วก็จะคลี่คลายอะไรทุกอย่างไปได้แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าไอ้ปัญหาที่เราเผชิญหน้าอยู่ไอ้ปัญหาที่เราแบบรู้สึกแบบเซ็งๆเครียดๆเนี่ยมันก็จะคลี่คลายไปได้คุณอย่าคิดเยอะค่ะตอนนี้คุณมาอยู่เอาตัวเองอยู่ในช่วงของปัญหาเพราะว่าคิดเยอะมากๆเลย ต้องพยายามแก้ไขไปนะคะแล้วไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบที่3ถามว่า ทำไมอะไรคือส่วนลึกของปัญหานี้นั่นก็คือตัวคุณนะคะอยากจะพบความมั่นคงมากๆโดยเฉพาะนะคะเรื่องของการเงินหรือความเป็นที่อยู่หรือความสัมพันธ์ในรักคุณอยากมั่นคงและอยากมีหลักประกันและอยากจะให้เขาแสดงออกนะคะถึงความรักที่มีต่อคุณให้มากๆหรือต้องการที่จะให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมีอนาคตไม่ใช่แบบว่าคุณคาดหวังแล้วเขาไม่ได้ทำตามในสิ่งที่คุณหวังดังนั้นนะคะก็ขอบอกได้เลยว่า คุณแล้วก็คนรักของคุณเนี่ย จะต้องนะคะพยายามฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปให้ได้คือเหมือนเรือค่ะตอนนี้นะคะส่วนลึกในใจของคุณคุณก็รู้สึกว่าคุณพายเรืออยู่คุณยังไม่ท้อแท้ท้อถอยค่ะคุณยังแบบสามารถที่จะแบบฝ่าฟันปัญหาแล้วก็อุปสรรคไปได้คุณยังไม่ท้อถอยนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้คุณพายเรืออยู่แล้วเมื่อคุณพายเรืออยู่เนี่ยอยู่บนเรือเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยก็จะทำให้แบบทุกอย่างมันก็เป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้นะคะเมื่อคุณพายเรืออยู่แล้วก็ เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ย กำลังจะถึงฝั่งละ การตั้งความหวังของคุณเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะตอนนี้คุณก็เหมือนกับคุณพายเรืออยู่นั่นเองก็ส่วนลึกในใจตอนนี้เหมือนกับพายเรือแหละพยายามแบบหาฝั่งแล้วก็พยายามไปถึงจุดมุ่งหมายที่คุณต้องการดังนั้นนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าส่วนลึกๆในจิตใจของคุณอยากจะพายไปให้ถึงฝั่งอยากจะให้ถึงจุดมุ่งหมายที่คุณต้องการได้ดังนั้นนะคะเมื่อคุณพยายามไปเรื่อยๆคุณต้องแบบดูกระแสน้ำแรงลมดูทิศทางใกล้และใกล้ถึงฝั่งละอย่าเพิ่งแบบท้อใจนะคะ นี่ ในเรื่องราวนะคะของนะคะไพ่ใบที่4อะไรที่จะทำให้เป็นผลทำให้แบบ เป็นไปได้ในการที่จะทำให้คนรักของเราเนี่ย เป็นไปอย่างที่เราต้องการและคาดหวังนั่นก็คือ Temperance ต้องใจเย็นค่ะเราต้องใช้ความใจเย็นเหมือนกระแสน้ำการจะเปลี่ยนแปลงใครสักอย่างหนึ่งหรือรูปแบบความสัมพันธ์เราต้องใช้ความใจเย็นความใจเย็นเนี่ยมันจะทำให้ความรักและความสัมพันธ์ของเราเนี่ยไปในทิศทางที่ดี ดังนั้นนะคะ คุณกับคนรักเนี่ยควรจะใจเย็นๆเรื่อยๆมาเรียงๆนะในเรื่องราวของความรัก แล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้นะคะ คุณต้องใช้ความใจเย็น แล้วก็เป็นอะไรอย่างที่คุณต้องการนะคะ ความใจเย็นแล้วก็ความคิดที่ดีๆ ก็จะทำให้ตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณนะคะ จะทำให้ทุกอย่างเจิดจรัสแล้วก็ต้องการอย่างที่คุณหวังได้นะคะ ดังนั้นนะคะ คุณแล้วก็คนรักของคุณเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ แล้วก็เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังนะคะ คุณต้องใจเย็นๆนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความใจเย็นแล้วทุกอย่างก็จะเป็นสุขค่ะ ไปถึงนะคะไพ่ใบที่5แล้ว ในเรื่องราวของนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ความคิดหรือความเปลี่ยนแปลงทัศนคตินะคะ แล้วก็อะไรต่างๆนานาเราจะทำยังไงให้ปัญหาความรักของเราลิขิตรักความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเป็นไปได้นะคะ ก็คือว่าเราจะต้องนะคะ ใช้ เขาเรียกว่า ใช้ความ อบอ้อมอารีต้องทำตัวเหมือนเด็ก คือเราจะต้องแบบใช้ความอบอ้อมอารีเหมือนกับว่าเราถือน้ำอยู่ในคอนโทรลเนี่ยค่ะ คือเหมือนกับว่าเราต้องค่อยๆรินน้ำความอบอ้อมอารีก็คือเราจะต้องแบบพยายามที่จะ เติมความอบอุ่นในความสัมพันธ์ก็คือคอยถามถ่ายห่วงใยเป็นยังไงบ้าง ถึงไหนแล้ว แล้วก็ทำนู่นสิทำนี่สิทำเหมือนกับว่าเราให้คำแนะนำกับเขาอะค่ะ ไม่ต้องบอกว่าเราไปสอนเขาตรงๆนะคะ สอนตรงๆไม่มีใครเชื่อค่ะดุเอ้ยต้องทำนี่นี่ไม่แล้วก็บอกว่าทำนู่นสิทำนี่สิแล้วก็ทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็คือเราต้องพูดดีๆกับเขาพูดจาดีๆคนเราทุกคนนะคะชอบคนที่พูดจาดีๆไม่ใช่ชอบแบบกระโชกโคกฮากเป็นคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีใครชื่นชอบหรือว่าชื่นชมหรือว่าไปตำหนิทุกเรื่องในเรื่องราวของการกระทำเล็กๆน้อยๆไม่ค่ะเราต้องพูดแล้วคอยบอกแล้วเราก็จะไม่ต้องตำหนิอะไรเขาเยอะเราต้องพยายามบอกเขานะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเค ในเรื่องราวของไพ่ใบสุดท้ายนะคะอันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายว่าเราเนี่ยจะทำยังไงในการที่จะเปลี่ยนแปลง ความคิดแล้วก็สิ่งต่างๆกับคู่หรือว่าคนรักของเราหุ้นส่วนของเราหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนจิตใจนั่นแหละค่ะความสัมพันธ์รักก็จะเป็นในลักษณะของเนื้อคู่หุ้นส่วนของเรานั่นเองก็คือเป็นไพ่นะคะ Justice ความยุติธรรม เราก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงได้โดยการใช้ความยุติธรรม เราต้องชั่งตัวเราเองด้วยนะคะว่าตัวเราต้องการอะไรตัวเขาต้องการอะไรเอาทั้งสองอย่างมาบวกกันรวมกันแล้วแบ่งชั่งคือเราก็คิดว่าเอ้ยเราสามารถที่จะเขาทำได้ให้เราแค่นั้นแค่นี้นะคะเท่าไหร่แล้วเราก็แบ่งชั่งเอาค่ะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ย มันไม่ยากนี่นะทุกอย่างก็จะสำเร็จเพียงแต่ว่าเราต้องสมมุติว่าเราตั้งความหวังไว้สูงมากลดลงมาเหลือปานกลางเราต้องการให้เขาอยู่ในระดับที่สูงมากลดลงมาอยู่ในระดับปานกลางระดับพอดีเช่นเราต้องการให้เขาทำให้เรา 100% อาจจะลดลงเหลือ 60-70% แล้วตัวเราก็ทำมากกว่าเขาก็คือพยายามเข้าใจเขาดูแลเอาใจใส่เขารับรองค่ะว่าความสัมพันธภาพของคุณเนี่ยจะเป็นไปอย่างทิศทางที่คุณต้องการได้นะคะก็จะเป็นไปอย่างที่คุณหวังได้นะคะนี่ สำหรับลิขิตรักความสัมพันธ์นะคะก็จบลงไปเพียงเท่านี้ก็กดติดตามคลิปของเทพธิดาพยากรณ์จะมีคำทำนายดีๆมาฝากค่ะ